สวัสดีครับขุนศรีขายที่ดินวันนี้พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมที่ดินโซนอำเภอหนองเสืออีกแปลงหนึ่งนะครับท่านใดที่มองหาที่ดินชานเมืองเพื่อสร้างที่อยู่อาศัยหรือทำเป็นลักษณะบ้านสวนเพื่อพักผ่อนวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับแปลงนี้ตอบโจทย์เลยนะครับเนื้อที่สองไร่นะฮะราคาขายตารางวาละ ห้าพัน บาท ราคาเหมาทั้งแปลงจะอยู่ที่ สี่ล้านบาทนะตกไร่ละสองล้านนะครับค่าโอนภาษีณกรมที่ดินคนละครึ่งเป็นโฉนดปลอดภาระพร้อมโอนได้เลยปัจจุบันที่ดินของเราถมไว้แล้วเกือบทั้งแปลงนะถมไว้ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับออกแบบเป็นโคกนะครับแล้วก็มีร่องน้ำอยู่ด้านข้างนะครับรูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับน่าจะกว้าง สามสิบสามจุดห้า เมตรแนวลึกอยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดห้า นะฮะส่วนด้านหน้านี่ติดถนนลาดยางสาธารณะนะแนวถนนกว้าง หก เมตรมีระบบไฟฟ้านะครับทั้งสองเฟสสามเฟสผ่านหน้าที่แล้ว ระบบน้ำประปาก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับการเดินทางถือว่าสะดวกเลยนะครับที่ดินของเราอยู่ในซอยบึงชำอ้อหนึ่งขึ้นกับตำบลบึงชำอ้ออำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีเข้าจากปากซอยฝั่งเลียบคลองแปดประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตรที่ดินจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งนะมาจากถนนเลียบคลองแอนเข้ามาประมาณ เก้าร้อย เมตรที่ดินจะอยู่ด้านขวามือนะครับฝั่งตรงข้ามนี่จะเป็นทิศเหนือนะครับก็จะเป็นที่ดินเปล่าแปลงนี้นะครับ มาจากถนนรังสิตนครนายกประมาณ เก้าจุดเก้า กิโลเมตรมาจากด้านนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาเดินดูขอบเขตที่ถือว่าที่สวยนะฮะทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยอ่าเดี๋ยวให้ดูขอบเขตที่ดิน หมุดของเราอยู่ตรงเสาไฟฟ้าต้นนี้เลยเอาง่ายๆอยู่ระหว่างเสาไฟฟ้าสองต้นนะฮะด้านหน้านี่คือออกแบบเป็นโคกนะครับแล้วก็ด้านข้างจะมีร่องน้ำซ้ายขวาฝั่งนี้ก็เข้าออกได้นะฝั่งถนนเลียบคลองแอนประมาณเก้าร้อยเมตรเข้ามาที่ดินจะอยู่ด้านขวามือท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาที่ชานเมืองเพื่อสร้างที่อยู่อาศัยหรือทำเป็นบ้านสวนผมว่าแปลงนี้ตอบโจทย์เลยนะฮะอันนี้เลยเสาขอบเขตฝั่งด้านขวา มีหลักหมุดหลักเขตชัดเจนนะฮะส่วนด้านซ้ายเนี่ยจะปลูกเป็นตะไคร้ไว้นะ มีต้นมะพร้าวนะฮะมีต้นมะพร้าวแล้วก็ออกแบบเป็นลักษณะร่องแบบนี้ อาจจะมีร่องน้ำแบบนี้นะทั้งฝั่งขนาบซ้ายขวาของที่ฮะแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นกระท่อมน้อยคอยนาง กระท่อมริมสวนนะฮะ บรรยากาศแบบบ้านสวนบ้านสวนเลยอ่าประมาณนี้ เดี๋ยวผมพาเดินดูฝั่งโน้นดีกว่า อาจจะเป็นร่องน้ำแบบนี้ มีร่องน้ำขนาบซ้ายขวาเลยฝั่งนี้กำลังมีมะนาวด้วย แถบนี้มะนาวเป็นหลักฝั่งโน้นเป็นมะพร้าวท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อการลงทุนแปลงนี้ก็ตอบโจทย์เลยส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็นบ่อน้ำนะฮะ เป็นบ่อน้ำเล็กๆก็ถือว่ามีน้ำในพื้นที่อ่ะเพื่อทำเป็นการเกษตรด้านหลังก็จะมาชนที่ดินข้างเคียงอ่ะมีแนวรั้วด้านหลังเนี่ยฮะชัดเจนเลย ขอบเขตของที่ดินเราก็จะตามแนวรั้วแนวเสาปูนนะฮะด้านหลังมีกอไผ่ด้วยนะครับน่าจะเรียกไผ่ตรงเนาะ ขอบเขตของที่เราก็มาชนด้านหลังอ่าประมาณนี้แล้วกันเมื่อกี้ผมพาเดินดูซ้ายขวานะครับจะเป็นร่องน้ำอันนี้เดี๋ยวผมจะพาเดินดูตรงกลางนะตรงกลางก็คือถมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถมาปลูกสร้างบ้านได้เลยหรือถ้าเป็นร้านกาแฟร้านอาหารเชิงคาเฟ่ก็ได้นะเป็นร้านคาเฟ่ก็เหมาะเลยเพราะว่าบรรยากาศธรรมชาติสุดๆตรงด้านหน้าที่ดินเนี่ยผมจะมีติดป้ายไว้นะครับอ่าเป็นบ้านสวนอ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านในประมาณนี้นะฮะก็ได้บรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติเลยเหมาะเป็นบ้านสวนช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะฮะก็มาปิกนิกได้ถือว่าใกล้ความเจริญนะไปตัวหนองเสือก็ใกล้นิดเดียวเองอันนี้ด้านหลังของที่ฮะ ตอบโจทย์คนที่ชอบธรรมชาตินะฮะ ท่านใดสนใจลองเข้ามาเยี่ยมชมก่อนก็ได้หรือโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด เก้า สี่ สี่ หก ห้าคุณศรีนะครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวว่าขอบพระคุณและสวัสดีครับ